ทางบัตร์มีนโยบายดีๆนะครับที่จะมาทําให้เป็นน้องประชาชนแล้วเราก็ได้มีทีมงานที่พร้อมและมีประสบการณ์ในการเป็นรัฐบาลมานะครับเราก็เห็นปัญหาแล้วก็จะทําต่อเพื่อให้ดีที่สุดแต่ที่สําคัญครับลุงป้อมพลเอกประวิตรวงสุวรรณครับท่านชัดเจนครับวันนี้มีความขัดแย้งทางการเมืองนะมีความรุนแรงทางความคิดเพราะหลายคนก็จมอยู่กับอดีตนะผมยังพูดเนี่ยวนอยู่ปฏิวัติเมื่อ8 10, ปี10ปีที่แล้วนะครับมันต้องไปข้างหน้าแล้วครับเราต้องก้าวข้ามไปให้ได้ครับและลุงป้อมเนี่ยครับ เข้าใจทุกสิ่งครับเข้าใจทุกคนครับและจะประสานทุกฝ่ายท่านจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ให้ทุกคนมาทํางานด้วยก,กันให้ได้เปลงป้อมเป็นปปนายกไม่มีปฏิวัติแน่นอนครับแต่ที่สำคัญครับแต่ที่สําคัญครับเราต้องเดินหน้าประเทศให้มั่นคงเคข้มแข็งให้ได้ถ้ามีนโยบายบางอย่างที่ทําให้เกิดปัญหาประเทศโดยนักการเมืองที่ไม่เข้าใจไม่มีประสบการณ์เนี่ยนะครับประเทศชิบหายเนี่ยกลับมาไม่ได้นะครับ พวกเราทุกคนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องสำคัญที่สุดคือเราต้องยืนหยัดทำสิ่งทีถูกต้องให้พี่น้องประชาชน